ก็ทักทายกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนเผาถ่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกนะครับ วิธีการเจียใบมีดนะครับ ของใบตัดหญ้านะครับ แบบไม่ติดเล็บนะครับ ก็จะมาสาธิตนะครับ ใบที่ผมจะสาธิตวันนี้นะครับ จะเป็นใบมีดตัดหญ้านะครับ แบบไม่ติดเล็บฟันนะครับ ก็สำหรับมือใหม่หรือท่านที่ยังไม่เคยเจียนะครับ จะต้องใช้นะครับ อุปกรณ์ในการเจียนะครับ จะใช้ลูกหนูหรือเครื่องเจียนะครับ สำหรับคนที่ยังเจียไม่เป็นนะครับ จะต้องใช้ใบเจียนะครับ ขนาดหนานะครับ ในการเจียฟันนะครับ ส่วนท่านที่ทำเป็นแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นใบตัดเหล็กนะครับ ใบที่แบบนี้นะครับ ใบบางๆนะครับ จะไม่หนานะครับสำหรับคนที่ทำเป็นแล้วนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างบางนะครับสำหรับใบตัดเหล็กนะครับ นี่คือสำหรับท่านที่ทำเป็นแล้วนะครับ จะใช้ใบเจียแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนท่านที่ยังไม่เคยเจียหรือมือใหม่นะครับ จะใช้นะครับ เป็นใบแบบนี้นะครับ ใบหินเจียแบบหนานะครับ นี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ใช้ใบหนานะครับ เพราะว่าหินเจียค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ ในการเจียฟันใบตัดหญ้านะครับ ก็มารับชมการเจียกันได้เลยนะครับ ก็มาดูวิธีการเจียนะครับ ให้เรานะครับ จับหินเจียนะครับ เฉียงเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ ในการเจียนะครับ ให้หันใบเจียนะครับ เข้าหาฟันนะครับ ตรงๆนะครับ แล้วหักใบนะครับ ให้ได้ สี่สิบห้า องศานะครับ ให้เป็นแนวเฉียงนั่นเองนะครับ ก็มารับชมเลยนะครับ ว่าเจียยังไงนะครับ นี่นะครับ เจียเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ ส่วนใบมีดนี้นะครับ จะเป็นใบมีดตัดหญ้าแบบไม่ติดเล็บนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ยี่สิบสี่ ฟันนะครับสำหรับใบตัดหญ้าแบบไม่ติดเล็บนะครับ ที่ผมมาสาธิตวันนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับที่ท่านยังไม่เจียไม่เป็นนะครับ ก็ค่อยๆเจียไปนะครับ แบบนี้นะครับเป็น เจียเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ นี่นะครับ ถ้าเจียแบบนี้นะครับ รับรองนะครับ ตัดหญ้าเข้าดีแน่นอนนะครับ ใช้ได้ดีและก็ คมทนคมนานนะครับ สำหรับการเจียนะครับ ใบมีดแบบนี้นะครับ ก็แต่งได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับฟันที่หมดคมไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับใบมีดแบบนี้นะครับ ซื้อหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ได้นานนะครับ สำหรับการเจียตัดหญ้านะครับ ให้วัวควายของท่านนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่เลี้ยงวัวควายนะครับ นี่นะครับ ก็เจียแบบที่ในภาพเลยนะครับ เฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ นี่นะครับ เจียแบบนี้นะครับ รับรองคมแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่ ยังเจียไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่รู้แนวทางการเจียนะครับ ก็คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าท่านชอบก็กดไลค์กดติดตามช่องได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ